มพลังจับมือแล้วหมุนตัวลอยกลับไปหา พัดลมปลิว อยู่ตามลมคืนเค
ชุ่มฉ่ำเย็น
เรือพากันลงไปลงมาเรือระบำ ลืมมาดีกระโดดขึ้นและ
ลงเรื่องราวพวกเราหมุนไปมา มา มาจับมือไว้ลูกมือกับไม่พร้อม สายฝนโปรยลงมา ตกลงสู่พื้นดิน ตอนนี้เสียงมีอยู่ 4 คนเนาะ เสียงหายไปต้องดังกว่านี้เพลงที่2โอเคไหมคะ แต่เมื่อกี้ครูแอบมองแล้วคุณครูเห็นบางคนก็เปิดปากกว้างเลยนะแต่บางคนยังเปิดปากแค่ ปี๊บปี๊บปี๊บอยู่เลยอ่ะ เตรียมตัวนะคะเพลงที่2นะ ยกตัวตามเพลง พร้อมกัน
เรามาเยือนเราพวกเรามาให้เร็วไว ออกเดินสู่พงไพรเป็นไปทุ่งไม่ช่างใจดูสิทุ่งหญ้าสีเขียวทอดยาวไปจนแสนไกล มาเรามา
เราไปเที่ยวด้วยกัน
เปิดหูเปิดตา ดูฟ้าสีคราม ให้จินตนาการเรามาเราสนุกต้องหยุดพัก เราจะทำและแสนสุขใจ
ดีขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวดูอีกว่าใครร้อง อายกตัว ดูดาวอากาศช่างภูมิใจเราไปเที่ยวกัน
ดูดาวให้สุขมากันเต้นกัน เราแบ่งกันทำกันพร้อมกันดูหนังเรื่องโปรด เรามาเล่นสเก็ตน้ำแข็งกัน เราไหลไปมา เรือไหลไปมา
เวลาเย็นยามค่ำลงแล้วเวลาสนุกต้องหยุดพัก
ลาก่อน
เรารีบกลับบ้านกัน
เธอเรา
โอ้โหเพลงที่2เนี่ยนะได้คะแนนเยอะกว่าเพลงที่1แน่ ตบมือให้เด็กๆเลยค่ะ เยี่ยมไหม เสียงตบมือดังเกรียวกราวต่อไปนี้ เราจะกลับไปนั่งก่อน แล้วก็ เชิญกลับไปนะคะ อะไรนะคะตอนนี้เชิญเด็กๆอ๋อสติกเกอร์เดี๋ยวไว้ตอนสุดท้ายเลยแจกให้เอากลับบ้าน